เจ็ดผลที่จะตามมาถ้าเกิดคุณกินยาลดการหลั่งกรดในกระเพาะในระยะยาว ข้อที่หนึ่งทางเดินอาหารเราจะดูดซึมสารอาหารได้น้อยลงข้อที่สองมีผลกับจุลินทรีย์ที่อยู่ในทางเดินอาหารมันทำให้จุลินทรีย์ดีๆเนี่ยตายไปข้อที่สามมีผลต่อไตมีความเสี่ยงในการที่จะเกิดไตวายเรื้อรังสูงขึ้นข้อที่สี่กระดูกบางกระดูกพรุนเพราะว่าเวลาที่เรากินยาลดการหลั่งกรดทำให้ไตขับกรดส่วนเกินออกไม่ได้ร่างกายเราจะเป็นกรดร่างกายเราจะสลายแคลเซียมจากกระดูกออกมาเพื่อมา balance ความเป็นกรดเพราะว่าแคลเซียมมีความเป็นด่างข้อที่ห้าเวลามีแคลเซียมออกมาอยู่ในหลอดเลือดเยอะๆทำให้หลอดเลือดมันหดตัวแล้วก็ไปเกาะกับ plaque ต่างๆทำให้หลอดเลือดมันตีบตันมากขึ้นทำให้ความดันสูงขึ้นเวลาหลอดเลือดมันหดเนาะเลยทำให้มีความเสี่ยงของหลอดเลือดหัวใจเพิ่มสูงขึ้นข้อที่หกถ้าคุณทานตัวนี้ไปนานๆความเสี่ยงในการที่จะสมองเสื่อมจะมีสูงขึ้นข้อที่เจ็ดก็คือมีงานวิจัยถึงเรื่องของไวรัสที่ระบาดอยู่เนี้ยเขาพบว่าถ้าเกิดคุณทานยากลุ่มนี้สองครั้งต่อวันความเสี่ยงที่จะติดไวรัสจะสูงขึ้น สามจุดเจ็ด เท่ายิ่งทานเยอะยิ่งมีความเสี่ยงในการติดเยอะขึ้นเพราะว่าถ้าเกิดสภาวะร่างกายมันเป็นกรดเยอะๆเนี่ยไวรัสมันจะเข้าเซลล์ได้ดีกว่าภาวะที่ร่างกายมันเป็นด่างและนี่ก็คือเจ็ดผลที่จะตามมาถ้าเกิดคุณทานยาลดการหลั่งกรดในกระเพาะเป็นระยะเวลานานๆต่อเนื่องนะครับผมประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่มาติดตามกันนะครับ